สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูส่วนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าๆกับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับอยู่ที่โกดังสายัณต์ซาวด์ อุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับนี่ครับทีมงานเฮามาหอดจอดถึงตั้งแต่เมื่อคืนครับเดินทางมาจาก อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับมาหอดจอดถึงเมื่อคืนนี่ครับตอน ประมาณหกโมงทุ่มนึงนี่แหละครับหอดเนี่ยครับที่ ไอ้โกดังสายัณต์ซาวด์ครับมาหอดจอดถึงกะพักผ่อนครับผมผลพ่อกันแสงทองฟินแลนด์วันที่ยี่สิบเก้านาะครับเนาะ อ่ามื่อนี้วันที่ยี่สิบห้าก็บ่ได้ไปนะครับเพื่อให้ ไอ้หน่วย ออนทัวร์สี่ของอุบลสายัณต์ซาวด์ไปแท่นะครับเด้ออยู่บ้านฉางเนาะครับเนาะ นี่นครับที่เพิ่นเด่นอยู่เมื่อคืนนี้ ตรงข้ามกับ โรงงาน แอล จี เนาะครับเนาะ อ่านั่นล่ะเวทีตรงนั้นนะครับก็สิไปแท่น ไปต่อที่อำเภอบ้านฉางครับจังหวัด ระยองเนาะครับเนาะระยองหินะครับมา อ่าผลพ่อกัน ทีมงานแสงทองฟินแลนด์พ่อกันกับเวทีเฮา ผลวันที่ยี่สิบเก้าครับ อำเภอปากช่องเนาะครับเนาะ อ่าวันที่สามสิบเอ็ดกันยกเลิกไปแล้วครับเด้ออยู่ที่ไอ้กบินบุรีแล้วครับเนาะ อ่า อ่าพอดีวันสามสิบเอ็ดกว่างนะครับเด้อไป มีการมีงานก็เอินใส่นะครับเด้อสำหรับออนทัวร์สองครับผม รถขนเวทีสี่คันครับผม คันที่หาพร้อมจอ แอล อี ดี ครับอ่านี่ครับบรรยากาศอยู่ที่โกดังเงียบเหงาครับกะ ออกงานกันเบิดครับเหลือแต่รถแห่อยู่สามคันครับครับรถแห่น้อยครับแล้วก็หน่วยออนทัวร์สองครับ หน่วยประจำวงแสงทองฟินแลนด์ครับผมอ่า วางการวางงานครับช่วงนี้ครับ ผลอายี่สิบเก้าผมนะครับจะมีงานขันมยเลิกอีกอยู่ปากช่อง ขันยกเลิกอีกกับผลอาปีหน้ายังได้พ่อกันครับผม ผมว่าเบิดแล้วงาน ได้ยี่สิบเก้ากับสามสิบเอ็ดก็ยกเลิกละสามสิบเอ็ดได้ยี่สิบเก้างานเดียวครับผม โอ้ยผมเป็นยังครับผมมีงานก็นอนอยู่บ้านครับพักผ่อนผลอาพ่อกันปีหน้าปีเฮ้อเออปีหน้าพ่อกันอยู่หรอกเนาะอ่าวันที่เดือนมกราคมก็สิมีหรอกครับอ่า ครับทีมงาน รถแห่เฮาก็เฝ้าโกดังครับเพราะว่างานรถแห่นี่เงียบเหงาเสียเหลือเกินช่วงนี้ครับ เป็นน้ำหยังบุครับ ปกติรถแห่นี่บ่ได้เข้าบ้านนะครับช่วงนี้ โอ้ช่วงนี้งานบ่ค่อยมีครับ สำหรับออนตัวสองเฮาก็บ่ได้มีงานนะครับเด้อ มีมื้อนี้ก็ให้ หน่วยอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ไปแทนนะครับ กับแสงทองฟินแลนด์ครับพ้อกันอยู่อำเภอบ้านฉางเนาะครับเนาะ จังหวัดระยองเนาะครับเนาะอ่า มาขึ้นกับเด่นยู แอล จี โอ้คนหลายเติบเนาะครับเนาะ สำหรับ เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์ครับผมนะครับ อ่าทีมงานเฮามาวันมาหอดจอดถึงปุระค่ำครับเดินทางมาจากอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัด เพชรบูรณ์ครับไกลเติบครับมาหอดบ้านกับค่ำเนาะครับเนาะ โอ้ยผมไม่ยอมได้เวลาถ่ายคลิปเลยครับตื่นเช้ามาเพิ่งได้มาถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ แจ้งข่าวแจ้งข่าว บุกการบุกงานอ่าเดือนมกรายังบ่ทันมีบุกงานน้ำเขาอยู่ อ่าจะให้เวทีไปจัดการ ส่วน เดือนธันวานี่ก็หูนะครับเดือนยี่สิบเก้าวันเดียวนะครับเนาะยี่สิบเก้าอยู่ปากช่องไข่มดยกเลิกอีกขันยกเลิกอะ อ่าพอกันผลเดือนมกราคมเนาะครับเนาะพักผ่อนเต็มที่ครับ F สำหรับ หน่วยออนทัวร์สองอุบลสายัณต์ซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับนี่ครับ มีการในงานอื่นใส่ครับงานนอกกระไปครับขันวัตาวงแสงทองฟินแลนด์ว่างครับ อ่าทีมงานเขาก็ไปรับงานที่กันครับ อ่ารับงานนอกครับหมอลำบอกหมอลำมูกันอะไรเพราะว่ารถเฮามี ขนเวทีอยู่สี่คันเหมือนครับพร้อมจอ แอล อี ดี กับเป็นคันที่ห้าครับผมห้าคันครับพร้อมจอ แอล อี ดี ครับ ราคาก็อยู่ที่ห้าหมื่นนี่นะครับเด้อครับเด้อเวทีตัวนี้พร้อมจอนะครับเด้อ ไอ้พร้อมจอกับสี่หมื่นเนาะครับเนาะ อ่านะครับ ก็ให้ทีมงานพักผ่อนเต็มที่ครับพอนะลุยรอลุยงานต่ออีกผลเดือนมกราเนาะครับเนาะ อ่านะครับนี่ครับบรรยากาศบรรยากาศอยู่โกดังสายัณต์ซาวด์ครับ หน่อยเด็กๆหน่อยๆออกงานเบิร์ดครับเด็ดรถแห่ครับสามคันกับสี่คัน กับชุดเล็กเนาะครับเนาะกับออนตัวสอง กับสี่คันจอดอยู่โกดังเนาะครับเนาะ อ่า สามรถแห่เขากับว่างนะครับเรือไฟสนใจรถแห่ครับอุบลสายัณต์ซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับหน่อยรถแห่หน่อยหนึ่งหน่อยสองหน่อยสี่ครับผมนี่ครับสามคันจอดกันเรียงฮะ เรียงกันลาดฟาดครับอ่าสนใจติดต่อมาได้ที่อาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับผม นะครับสนใจรถแห่ครับราคาเริ่มต้นที่หมื่นแปดพัน น้องครับเนาะอ่าหนึ่งหมื่นแปดพัน ดนตรีสดครับผมนักร้องหญิงชายครับอ่าบน รถแห่เนาะครับเนาะเปิดเศร้ากับสิประมาณหมื่นหนึ่งนี่แหละครับเอาสนใจก็ติดต่อมาทางสายัณต์ ทองสวัสดิ์หรือติดต่อมาทางผมก็ได้ครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเด้ออ่า สำหรับรถแห่อุบลสายัณต์ซาวด์แล้วก็เป็นหน่วยออนทัวร์ครับ หรือจะเป็นระบบหนังครับระบบหนังก็มีเด้อน้อยๆน้อยใหญ่เดี๋ยวตามมาครับผมเออนะครับ โล่งโจ่งเลยโกดังสายัณต์ซาวด์เฮามีการมีงานครับชุดเด็กๆมีงานออกการออกงานกันเบิดครับเหลือแต่ชุดใหญ่กับรถแห่นะครับนี่ครับ รถแห่รถแห่ก็สิไปอยู่บ่ซั่น <laughs> ช่วงบ่ายๆผมว่าโอ้มีอยู่คันหนึงครับไปงานครับผม อ่านะครับ เงียบเหงาครับช่วงนี้ครับ เพราะช่วงนี้เป็นหน้างานครับแต่ว่าทีมงานทางผมมีงานนะครับเรื่องออนตัวสองอุบลสายัณต์ซาวด์ อ่านี่ครับ จอดอยู่นี่สี่คันครับนี่คันหนึ่งนี่คันหนึ่งครับ นี่คันหนึ่งอีกสามคันครับสี่คันรถครับผม อ่านะครับสำหรับ เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์พบพอกับเวทีเฮาได้อีกวันที่ยี่สิบเก้านะครับเด้อสมนี ชุดของอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ไปแทนนะครับเด้ออยู่ที่ระยองเนาะครับเนาะอ่า ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ